ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมีงานติดตั้งจะให้ดูหนึ่งคันนะครับ เป็นการติดตั้งจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว รถก็เป็นรุ่น fortuner ปี สองพันแปด นะครับ ตอนแรกลูกค้าใส่เป็นตัว เจ็ด นิ้วตัวนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าทัชสกรีนยากกดไม่ค่อย หมายหมายถึงว่ามันกดไม่ค่อยตรงนิ้วอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็น เก้า นิ้วนะครับ ลองไปดูนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราติดตั้งนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนหน้ากาก มีหน้ากากชิ้นนี้นะครับ หนึ่งชิ้น ชิ้นสีดำนะครับ มันต้องยกทั้งชิ้นใหญ่เลย แล้วก็ย้ายปุ่มแอร์ ปุ่มสัญญาณไฟนะครับ ไล่ฝ้าเอามาติดที่หน้ากากชิ้นใหม่นะครับ หน้ากากชิ้นเก่าเราก็ถอดเก็บไว้ เดี๋ยวลองเปิดภาพให้ดูก่อนนะครับอ่าพอเปิดแล้วหน้าแรกก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ เวลาใช้งานก็คือเราก็กดเข้าไปที่แอปก่อนนะครับ เราก็ดูก่อน มันก็จะมีแอปต่างๆให้เราใช้นะครับ มี Google Chrome Play Store อันนี้เป็น Google นะครับ ก็คือเข้าเว็บไซต์ Google คล้ายๆตัวเดียวกับ Google Chrome นั่นแหละ แล้วก็มี Google Map มี YouTube นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าดูที่ Play Store ดูก่อน นี่นะครับ พอเข้ามาแล้วก่อนก่อนที่จะใช้งานนะครับ ก็ต้องใส่อีเมลทางด้านขวามือด้านบนตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าใส่ไว้แล้ว แล้วมันก็จะลงแอปต่างๆได้นะครับ จริงๆมันใช้งานไม่ยากเหมือนในโทรศัพท์เลย ตัวต่อไปก็เป็น Google Map นะครับ ตัวนี้ใช้งานแผนที่ อันนี้ก็เหมือนในโทรศัพท์เช่นกันนะครับ มันจะอัปเดตทุกๆแทบทุกเดือนเลยนะครับ บางทีก็อัปเดตเป็นอาทิตย์เลยแล้วแต่ช่วงเวลาที่เขามีเส้นทางใหม่ๆ หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ พอแผนที่ขึ้นแล้ว การใช้งานก็เหมือนในมือถือเลย เราก็ใส่เส้นทางด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องให้ใส่เนี่ย เราก็ใส่เส้นทางเข้าไปนะครับ แล้วก็กดค้นหา มันก็จะพาเราไปตามตามเส้นทางนะครับ แต่ถ้า ถ้าดูมากๆก็ระวังหลงได้นะครับ แล้วก็อันนี้ YouTube นะครับ อันนี้จะเป็น YouTube นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนในโทรศัพท์เลยนะครับ อยากฟังเพลง ดูการ์ตูน ดูหนังนะครับ เราก็กดเข้าไปที่แว่นขยายนะครับ เราจะใช้ไมโครโฟนตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีไมค์อยู่ด้านบนตรงนี้ ถ้าเรากดไมค์ปุ๊บ มันจะให้เราพูดนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็พูดไป อยากฟังเพลงอะไรก็พูดไปนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับของของจอตัวนี้นะครับ ที่เราจะใช้บ่อยๆก็จะมีกล้องถอย เวลาใส่มันก็จะขึ้นเป็นกล้องแบบนี้นะครับ มี มีเส้นบอกระยะ แดง เหลือง เขียวนะครับ อันนี้ที่มันเห็นหลังคาเพราะว่าฝาท้ายรถมันเปิดอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเป็นเพลงมั่ง ถ้าเปิดเป็นเพลงแล้วใส่เกียร์ถอยนะครับ อันนี้เราขอใช้เป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะโดนคำเตือนนะครับ นี่อันนี้คือเราเปิด YouTube อยู่นะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองใส่เกียร์ถอยดูนะครับ มันก็จะออกมาเป็นงี้ เสียงเพลงก็ยังอยู่นะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ มันก็จะตัดเสียงเพลงออกนะครับ แล้วก็เปิด กลับมา การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราใส่ปุ๊บ เพลงมันก็จะหยุดนะครับ อย่างนี้ อืม แล้วก็กลับมา สำหรับใครที่สนใจจะติดตั้งจอ Android นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ